สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับ สองห้าหกสาม ครับ เอาละครับก่อนไปฟังคลิปกันผมขอฝากช่องไว้หน่อยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรักหมดใจนะครับ แล้วก็เพจ คนบ้าบอลแมนยูครับอยากใครอยากกดเข้าร่วมกลุ่มก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ โอเคครับ ล่าสุดเนี่ยแฟนผีเฮครับ ช่วยกดกระทืบไลค์มารัวๆเลยครับ คนละหนึ่งไลค์ครับ ล่าสุดเอดิสันคาวานี่เนี่ยได้เดินทางมาถึง สนามซ้อมแคริงตันเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ก็เดินมาคู่กับเนมันยาวาติดนะครับ แล้วก็อเล็กเตเลสนะครับ พร้อมที่จะฟิตซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมครับ และมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าเอดิสันคาวานี่เนี่ยจะได้ลงไปเจอกับดิมาเรียครับในวันพรุ่งนี้ครับก็คือวันอังคารที่ ยี่สิบ ตุลาคมเนี่ยครับในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ซึ่งเราจะ เดินทางไปเยือนปาร์คเดอะแพงครับของปารีสแซงต์แชร์แมงครับ โอ้โห ผมบอกตรงเลยครับว่า มันเป็นแมตช์ที่น่าดูมากครับ ไม่น่าจะพลาดครับ ซึ่ง ผมคิดว่าแมนยูน่าจัดตัวที่ไม่ใช่เจอกับนิวคาสเซิลนะครับ น่าจะดีกว่านี้ครับแดเนียลเจมส์ตัดทิ้งไปเลยไม่น่าจะได้ลงครับ แล้วเรามารอลุ้นกันอีกทีครับ ซึ่งโอเล่กุน่าโซชาเนี่ยก่อนหน้านี้ได้ drop พอป็อกบาลง drop พอป็อกบานะครับ แล้วก็ drop กรีนวูดซึ่งไม่แน่ครับ แมตช์นี้แหละ เขาอาจจะเก็บเอาไว้เพื่อเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นชุดใหญ่เลยทีเดียวครับ เราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีครับ แต่ใจลึกๆครับ ผมอยากจะให้ฮวนมาต้าลงในตำแหน่งทางขวานะครับ เพราะเขาเล่นดีมากครับ เอาเจมออกไปเลยครับ เอามาต้าลงผมว่าน่าจะมีศักยภาพ ในทีมแข็งแกร่งขึ้นนะครับ แต่ไม่รู้ท่านฟังชอบเหมือนผมหรือเปล่าครับ ถ้า มีความคิดเห็นไงเม้นมาใต้คลิปได้เลยครับ โอเคครับก็ และล่าสุดนะครับก็มีข่าวนิดหน่อยครับเกี่ยวกับแดนนี่เวลเบกครับล่าสุดเนี่ยได้ย้าย ไปอยู่กับไบรตันนะครับด้วย สัญญาหนึ่งปีครับ โอ้โหมหาเทพเราครับแดนนี่เวลเบกย้ายไปอยู่ไบรตันแล้วนะครับ โอเคนะครับ วันนี้มีข่าวประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมจะมาอัปเดต สิบเอ็ด ผู้เล่นคาดว่านะครับที่จะลงสนามเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงทีครับ แต่ยังไงก่อนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กระทืบมารัวๆนะครับ กดแชร์ กด subscribe ช่องคนบ้าบอลติดสนามด้วยครับ จะทะลุไปถึง สองหมื่น sub เร็วๆนี้ครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องคนบ้าบอลติดสนามด้วยนะครับ สวัสดีครับ